ความฝันที่อยากสิ้นหวัง
ทุกคนเดี๋ยวบุญมาฝากนะคะ
เดี๋ยว
อยากให้รู้ว่ารักกอบมา รักตลอดไป โอ้ย
ฮะอะไรอ่ะอาจารย์โอ้ยคืออะไร โอ้ย
โอ้ยคือไม่แล้วไม่เสร็จไง
เดี๋ยวสิ เออพอไม่สวยก็ว่าฉัน
แต่มันดูธรรมชาตินะ
ใช่ดิฉันชำแหละออกมาเลยค่ะ ชำแหละชำเอยออกมาเลย เดี๋ยวของเรา ว่าเสียตังค์แล้ว
โอเคยัง
อะไรนะสิ
ได้โอเค
โอเคค่ะเรียบร้อยปัก
ไปแบบหมด
ช่วยไม่ถ่ายรูปเนี่ยจัดรองเท้าอยู่นี่
เดี๋ยวตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเรียบร้อยแล้วไหนจ๊ะพอต้องหนูว่าติดดีกว่าให้มันดูเยอะหน่อย
เออใช่
ใช่ แม่แต่งหน้ากัน
ได้เลย
กี่โมงแล้วล่ะ
แต่งเลยแต่งเลย
อุ้ยจะ8 โมงแล้วอ่ะเราต้องออกกี่โมงอาจารย์8:30หรือ8 หรือ8ตรง
ก็8นิดๆเราก็ไปได้แล้ว
อ๋องั้นแป๊บนึง
เปิดไปแป๊บๆถ่ายรูปถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้คลิปได้งาน
อะไรมั่ง
จะไม่ได้คลิปได้งานเลยเหรอ
จ้าทุกคนสวัสดีจ้า ให้มันได้คลิปได้งานเนาะ ให้มันได้คลิปได้งาน ให้มันได้คลิปได้งาน แต่งหน้าแม่ก่อน มันได้คลิปได้งานได้เอ่ย ไปแม่นะ มันได้คลิปได้งาน
อ่ะอันนี้ฉีดให้หน่อยพี่กำ
ฉีดหัวเหรอ
ฉีดวิกฉีดวิก
โอ้โหเปลี่ยนใหม่อีกแล้วเหรอ
ไม่อันนี้ซื้อมาพร้อมกันยังไม่ได้ใช้เลย ฉีดวิกฉีดเลย
พูดตะกี้นี้นี่มากเลย
ฉีดชุด ใช่ กลิ่นมันจะแรง
พูดดีมาก
ก็ดูด้วยว่าใครฉีด
ไม่บังคืออะไร ได้ค่ะปวดใหญ่มากใครเป็นชาติมาค่ะแม่ขอโทษนะคะ มาจัดแต่งหน้าแม่ไปงานวัดก่อนนะทุกคน สวัสดีค่ะอยู่กับคุณแม่ลงมาแม่อย่ามาหาหนูก่อนหันหน้ามา
ไม่ใส่
ไม่ใช่อะไรหนูดูให้แต่มันหล่นมาแม่ ไปก่อนเนาะ
ตามแต่งให้แม่สวยกว่าฉันนะ
อีตายน่าจะยากแล้วล่ะเพราะแม่เขาไม่แต่งก็สวย อ่ะเรียบร้อยค่ะแม่แน่นเปลือก หมุนมาอ่ะมาหันหน้ามาค่ะแม่คาตามาดมาได้เลย
โอเค ฮึบ
บุรีรัมย์เขาตักบาตรกันเสร็จแล้วนะ
วายแรงมาก
มั่วแล้วตา
จริงเลย
จริงค่ะ
ออก
ที่นี่ยังไม่เริ่มเลย
ถ้าเธอจะช้านะต้องหนองคันหนองคันเขาจะเดินจากหัวนู้นเข้ามาวัด
แม่หลับตานะคะ
เหรอ
เราตักนู่นเสร็จแล้วหนองคันยังไม่เสร็จนะ
ไม่หลับตา
อ๋อ เนี่ยบุรีรัมย์เขาตักบาตรเสร็จแล้ว
ฮะ
เขาตักบาตรเสร็จแล้ว
ที่ไหน
บุรีรัมย์บ้าน
บ้านฟอร์ดอะนะ
ใช่
อ้าวแล้ววันนั้นเราไม่จะต้องแต่งตั้งแต่ตี 4หรออาจารย์
ไม่ใช่นะมันงานกฐิน
อันนั้นกฐิน
อ๋อ
แต่ตาเดี๋ยวมึงถือกระเป๋าอันนี้
เอามีแบบสะพายบ้างไหมเกะกะแล้วเกินกระเป๋าถือเนี่ย มันไม่มีที่จะให้วางคนก็เยอะ
อุ้ยควายนี่มาเก็บตังค์
มาทำให้สวย
เอาไปถือทำไมก็ไม่รู้
โอ้มีพงมีพัดดีองดีออด้วยนะ
ๆมาเก็บตังค์
มายึดเลยนะหลับตา
ดีองดีอ
พัดไม่คืนอ่ะ
แต่พัดมันสวยเป็นพัดไม้ลืมตาใครนะ ลืมตาใครไหม
ต้ากระเป๋าให้แม่ถือให้แม่กระเป๋านะ
สวัสดีค่ะอยู่กับคุณแม่นะคะ แต่งหน้าแต่งตากันหน่อย แต่งหน้าแต่งตาแต่งใจ นี่พี่ก๊อฟก็จะแต่งหน้าตัวเองเหมือนกัน
มีเศษเปล่าเดี๋ยวเธอเอาไว้ใส่
อุ้ยเออเลิศอันนี้เลิศ
ขยะเอาไว้ให้เด็ก
อันนี้เลิศกระเป๋านี้เลิศเออดูเป็นแบบผู้หญิงผู้นายผู้หญิงผู้ลิง
ผู้หญิงผู้หญิง
300,000 กว่าบาทเลยนะอันเนี้ย
ผู้หญิงผู้ลิง
เฮ้ยเท่าไหร่วะ จำไม่ได้
โอ้ย
280,000ไม่เหรออาจารย์
ไม่ใช่สองไม่ใช่200,000
แค่กระเป๋าลูกเดียวนี่นะ
ใช่อันเนี้ย
เออคนจนก็ยกบ้านได้ครึ่งหลังกระเป๋าลูกนึง
เยอะ เออ
แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรด้วยถือแค่ถือเก๋ๆซื้อมา
เออจริงนะ
มี
ถือ
พี่ก๊อฟเนาะ
ไหมมี
แต่ใช้อยู่แล้วก็ใช้ตามโอกาสตามงาน
อืม
ถือไปคนแถวนี้เขาไม่รู้จัก
จริง เงิน300,000เนี่ย
ไม่เราไปถ่ายรูป
ไม่สวยอะเวลาถืออย่างเงี้ย
เราไปถ่ายรูปถ่ายเอ่ย
แบบ
เนี่ยถือแค่นี้ก็หรูแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องแต่งเสื้อผ้าก็ได้หรู
ตาเดี๋ยวไปถ่ายรูปสักรูปหน่อย
สวัสดีค่ะแม่จะไปไหนคะไปวัดเหมือนกันค่
นี่เอาเครื่องเล็กมา
เออ เขาพร้อมแล้วค่ะแม่ให้เขาไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยตามไปเรามีรถเสริมสามล้อตามไป
รถไฟฟ้าก็มี
ใช่เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก เดี๋ยวเราขับรถไฟฟ้าไปก็ได้ ให้เขาไปก่อนนะจะไปก็ไปกันก่อนเลย จะไปกันก่อนก็ไปเลย
เดี๋ยวตักบาตรเสร็จก็ไปหาอะไรกินกันก่อน แต่เขาคงกลับมา อาบน้ำเปลี่ยนหน้าก่อนแหละ
ไม่แน่ถ้าสวยเขาอาจจะไปเลย ให้อีกคน สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณนะแม่ค่ะแม่อารมณ์ใช่ค่ะแต่งหน้าคุณแม่อยู่เราจะไปวัดกันนะครับทุกคน